สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโสภิฐาราชป้องขัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เลขที่ สิบห้า วันนี้หนูจะมาตอบคำถามเรื่องกระเช้าสีดาค่ะ หนึ่ง เรื่องกระเช้าสีดาแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด ตอบ ร้อยแก้ว สอง กระเช้าสีดา มีลักษณะเนื้อหาอย่างไร ตอบ พายไม้กับพายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่ง ภูตนั้นคืออมนุษย์มิใช่คนหรือสัตว์ มีตัวเล็กจิ๋วสวยงาม ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดี ถ้าใครทำดี มีใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว ก็มาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารัก สนทนาปราศัย เป็นที่สนิทสนม ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้าน เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำ เมื่อพิจารณาดู แม่บอกว่าผลไม้นี้ แม่เคยเห็นนางพรายน้ำ นั้นรู้เรื่องดีว่า เดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราก็เรียกว่ากระเช้าสีดา สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดาคืออะไร ตอบ การมีคุณค่า มีประโยชน์ในการปฏิบัติตน โอบอ้อมอารี ซื่อสัตย์สุจริต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเมธาสิทธิ์นิจรัน วันนี้ผมจะมาตอบคำถามกระเช้าสีดา หนึ่ง กระเช้าสีดาแต่งด้วยคำพันประเภทใด ประเภทร้อยแก้วครับ สอง กระเช้าสีดามีลักษณะเนื้อหาอย่างไร กระเช้าสีดาเป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่ขึ้นชื่อพรายไม้กับพรายน้ำ นิสัยชอบเล่นชอบรำ เป็นคนที่มีจิตใจ สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดาคือ พรายไม้กับพรายน้ำ ถึงแม้เขาจะไม่ใช่มนุษย์ แต่เขาก็ชอบคนที่มีจิตใจดี
สวัสดีครับผมชื่อชายนะทองมีใจเลขที่แปดอยู่ชั้นป ห้าทับสองวันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องกระเช้าสีดาหนึ่งเรื่องกระเช้าสีดาแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใดตอบประเภทร้อยแก้วสองกระเช้าสีดามีลักษณะเนื้อหาอย่างไรตอบกระเช้าสีดาเป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่าถึงพายไม้กับพายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่งภูตนั้นคืออมนุษย์มิใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวเมื่อเวลาค่ำเดือนหงายถิ่นของพายไม้จะ สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกัน ครั้นเมื่อได้เวลาเล่นสนุก นางพรายน้ำจะแจกกระเช้าแก่พรายไม้ตัวละใบ ไม้มันเป็นผลออกมาจากไม้เถาชนิดหนึ่ง เมื่อผลแก่จะแตกแยกออกเป็นหกกลีบเราจึง เรียกว่า กระเช้าสีดา สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดาคือ อะไร แฝงแนวคิดที่มีคุณค่าเกี่ยวกับการ โอบ อ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคชพล สงวนวงศ์ ป ห้าทับสอง เลขที่สิบแปด วิชาภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านเรื่องกระเช้าสีดา ในหนังสือวรรณคดีรำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แล้วตอบคำถามดังนี้ หนึ่ง เรื่องกระเช้าสีดา แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด ตอบ ร้อยแก้ว สอง กระเช้าสีดา มีลักษณะเนื้อหาอย่างไร ตอบ เป็นนิทานที่แฝง แนวคิดที่มีคุณค่า และให้ตัวอย่างอันเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติตนเป็นคนดี มีน้ำใจ ซื่อสัตย์สุจริต สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดาคืออะไร ตอบ การประพฤติตนเป็นคนดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริต แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
หนึ่ง เรื่องกระเช้าสีดาแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว สอง กระเช้าสีดามีลักษณะเนื้อหาที่เล่าถึงพรายน้ำที่เอากระเช้าสีดาให้กับขันทอง สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดา คือ ปฏิบัติตนดีย่อมได้รับผลดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริวัลย์ มราศรี อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมาตอบคำถามเรื่อง กระเช้าของนางสีดา หนึ่ง หนึ่ง เรื่องกระเช้าสีดา แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด แต่งเป็น แต่งเป็นร้อยแก้ว สอง กระเช้าสีดา มีลักษณะ มีลักษณะเนื้อหาอย่างไร กระเช้าสีดา เป็นนิทานเรื่องหนึ่ง กล่าวถึงพรานน้ำและพรานไม้ มีอุปนิสัย ชอบเล่นสนุกสนาน ชอบชอบร้องรำทำเพลง และชอบคนดี มีจิตใจเมตตา กระเช้าสีดาเป็นเป็นผลของไม้เถาชนิดหนึ่ง มีประวัติมีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องรามเกียรติ์ คือ แต่เดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา ที่ทำตกไว้ในป่า ระหว่างที่ถูกยักษ์ทศกัณฐ์อุ้มลักพาตัวไปจากพระราม เหล่าเทวดาจึงบันดาลให้รากงอกออกมากลายเป็นไม้เถาสืบมาจนปัจจุบัน เพื่อเป็นที่ระลึกถึงนางสีดา สาม ข้อคิดที่ได้จากจากเรื่องกระเช้าสีดาคืออะไร ข้อคิดที่ได้ จากเรื่องกระเช้าสีดา คือ ได้ข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นเด็กดี มีน้ำใจ มีความโอบอ้อมโอดโอบอ้อมอารี มีความเกรงใจต่อผู้อื่น มีความซื่อสัตย์เสียสละ และมีระมีระเบียบวินัยในการเล่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิชายิ้มเยื้อ หนูอยู่ป ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่องกระเช้าสีดาค่ะ หนึ่ง กระเช้า เรื่องกระเช้าสีดา แต่งด้วยคำประพันธ์ ประเภทใด ตอบ ร้อยแก้ว สอง กระเช้าสีดา มีลักษณะเนื้อหาอย่างไร ตอบ เป็นนิทาน สาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดา คืออะไร ตอบ ทำดีย่อมได้ดี เพราะเรื่องราวของเด็กหญิงขันทองคือเด็กที่น่าเป็นแบบอย่าง